สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า พาเข้าสวน เข้าสวนมาเบิ่งผักจ้ะ อืม ใบแมงลัก ใบแมงลักแล้วก็ผักชีจ้ะ ผักชีลาว ผักชีลาว สิเก็บใบแมงลักไปใส่ เก็บหลายรอบแล้วล่ะจ้ะ นี่ฮอยตัดไป ยังต้นผักชีก็งามงามอวบอวบ เด็ดเอา เด็ดเอาแล้วมันก็แตกนะจ๊ะพอตั้งเด็ด พอตั้งเด็ดแล้วมันก็แตกมา มันสิขึ้นดอกแล้ว อันนี้ อัน อันนี้ขึ้นดอกแล้วจ้ะนี่ ขึ้นดอกแล้วนะ มาเก็บใบแมงลักเนาะจ้ะ งามงาม กำลังงาม อุ้ย จักเดือนวะ เกือบสองเดือน เออ สองเดือน สองเดือนกว่า สองเดือนนั่นแหละจ้ะ ฝน ฝนมาตกได้ สองมื้อนี้ล่ะจ้ะ เบิ่ง ฮอยเก็บไปแล้วนะจ้ะนี่ เก็บไปใส่อั่นแกงหน่อไม้ ผัก ใบแมงลัก ผักชีลาวเฮา มื้อนี้ มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีดอกจ้ะ มื้อนี้เป็นครึ้มๆ ฝนสิตกอีกซะได้บุนี่ อากาศ แต่ว่าฝนเมื่อวานฝนตกหมดมื้อยังวะ อื้อ ไคแน่ นี่จ้ะ สิเก็บใบแมงลักเนาะจ้ะ มื้อนี้ว่าสิไปเฮ็ดหมกหน่อไม้ แต่ว่าบ่มี บ่ได้มีหมูสามชั้น บ่ได้ไป ซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ โอ้ย งามอีหลีเดะจ้ะ นำเสนอ <laughs> พอเราเด็ด เราอั่นเด็ดมันแล้วมันก็สิแตกออกเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งนะขึ้น บ่ได้เข้าสวนมาสามมื้อ สามมื้อสี่มื้อ นี่เริ่มออกดอกแล้ว เดี๋ยวสิเก็บเลยเนาะ มันออกดอกแล้วเราสิเก็บไปเลย เก็บ เก็บไปใส่หมกหน่อไม้ อันนี้คืองอลองง่องจั่งซี้เนาะนี่ โอ้ย งามอีหลีนำเสนออยู่พี่น้องเอ้ย สวยจริงๆ แดดเริ่มออกแน่จักหน่อย อันผักชีก็ อู้ย เบิ่งแหน่ อวบคักเดะจ้ะ ต้นผักชีเราน่ะ แดดออกแล้วเห็นบ่จ้ะ เบิ่งแหน่ต้นผักชีอวบอีหลี อยู่ในบ้านยังยังอยู่เลย อยู่เลยจ้ะ เลยบ่เก็บนะ กินบ่ทัน <laughs> เบิ่งแหน่ ยอดใบแมงลักก็อวบ ผักปลอดสารพิษจ้ะ บ่ บ่ได้ใส่หยัง บ่ได้ฉีดยาหยัง ปลูกตามธรรมชาติมัน มันงามของมันเอง เราใส่ไอ้นั่นน่ะ เราซื้อดิน ดิน ดินอันนั้น อุ้ย อวบอวบอวบ ยอดงามเนี่ย ยอดงามอีหลีจ้ะใบแมงลัก หอม หอมอีหลี โอ้ย หอมอีหลี หอมอีหลี สิเก็บ อืมเนี่ย เก็บไป เก็บไปสองรอบแล้ว เก็บไปรอบ รอบแรก รอบสองก็เอาไปอั่น ไปลวก พอมันสลบแล้วก็เอาเข้าตู้เย็น เอาเข้าช่องแข็งนะจ้ะ ไว้ถ้ากินปีหน้า สองห่อ นี่ก็สิเก็บ สิเก็บอีก อืม งามงามสะออนพี่น้องเอ้ย เอากรรไกรมาอย่างดีเดะ กรรไกรมันบ่ถนัด ใช้มือตัด เอ่อ ใช้มือเด็ดเอาเนาะจ้ะเนาะ งาม ภูมิใจนำเสนอจ้ะนี่ งามอีหลี ยอดมันอวบเบิ่งแหน่ เฮ้ย ยอดมันอวบ ยอดนี่ก็แฮ่งอวบเบิ่งจ้ะ มัน มันโดนอิหยังบุมันเลยงอหลอกงอกลง เราเด็ดจั่งซี้เดี๋ยวมันก็ เราเด็ดเดี๋ยวมันก็ อันที่ว่าต้นน้อยน้อย ไอ้น้อยน้อยจั่งซี้มันก็ป่งออกอีกคือเก่า สิใส่ ก็บ่ได้ สิใส่หลายปานนั้นดอกติเนาะ ก็สิเฮ็ดมื้อแลงพู้นล่ะ สิไปซื้อหมูสามชั้นซุปเปอร์มาร์เก็ตนำ อืม งาม ยอดงาม ใส่นี่ล่ะจ้ะ เก็บอีกจักหน่อยก่อน สิไปใส่หมกหมูสามชั้นแล้วก็ใส่ต้นหอมนำ โอ้ย โอ้ย งามอีหลีจ้ะเบิ่งแหน่ อื้อ สะออน มีแต่ฝุ่นอั่น ฝุ่นอั่น ฝุ่นอั่น อิหยังก่อล่ะ ฝุ่นขี้งัวเราใส่ นี่ล่ะจ้ะ โอ้ย แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ผักงามก็อยาก อยู่ต่างแดนเราปลูกผักงามเราก็ภูมิใจเดะเนาะ โอเคเนาะจ้า แค่นี้ล่ะจ้า